สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้บุ๋มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ ทุ่งดอกไม้ไร่คีรีบูรพาจังหวัดชลบุรีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนของดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ดอกอะไรอีกโห <laughs> ถามเขาแล้วเขาบอกว่าดอกดาวเรืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันเลย วันนี้คนเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ ดอกไม้สวยงามนะคะ สีสันสดใส สวยสู้แดดค่ะวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมาก สวยไหมคะทุกคน นี่ฝั่งนี้จะเป็นดอกดาวเรืองค่ะ ทุ่งดอกดาวเรือง สีเหลืองอลาม เหลืองอลามอีหลีเลยนะคะทุกคน ยิ่งมองใส่แดดนี่โอ้โห ทั้งร้อนทั้งสวยนะคะ แต่เราก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะเราอยากเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆเนาะสวยมากๆ อี พี ถัดไปจะเป็นของทุ่งทานตะวันนะคะ ทุกคนเนาะ รอชม อี พี ถัดไปน้ำเด้อจ้าเด้อ วิถีครีเอเตอร์นะคะ